ช่วยลูกจากปากสิงโตภูเขา คุณแม่ฮีโร่ไม่ห่วงชีวิตตัวเอง เด็กน้อยกำลังพักฟื้นอยู่ในขณะนี้ หลังจากถูกโจมตีโดยสิงโตภูเขา นอกบ้านที่ COLORADO ของเขาจนเกือบจะต้องเสียชีวิต เมื่อเวลาราว 20 นาฬิกาของวันศุกร์ เด็กชายวัย 5 ขวบรายนี้กำลังเล่นกับพี่ชายอยู่ และคุณแม่กำลังทำงานอยู่ภายในบ้าน ทันใดนั้น คุณแม่ก็ได้ยินเสียงลูกชายคนโตกรีดร้อง ด้วยความร้อนใจเธอจึงรีบวิ่งออกไปดู และก็ต้องตกใจที่พบสิงโตภูเขายืนคร่อมร่างลูก พร้อมกับงับศีรษะลูกชายคนเล็กไว้ในปาก ด้วยสัญชาตญาณความเป็นแม่ เธอจึงพยายามที่จะสู้กับเจ้าสิงโต และง้างขากรรไกรของมันเพื่อช่วยลูกได้สำเร็จ เด็กน้อยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล เขามีแผลลึกที่แก้ม และแผลฉีกบนศีรษะของเขา ส่วนคุณแม่มีบาดแผลเล็กน้อยที่มือและขา เจ้าหน้าที่ได้มาถึงบ้านที่เกิดเหตุ และพบว่าเจ้าสิงโตภูเขากำลังนอนอยู่ใต้ต้นไม้ในบ้านด้วยความย่ามใจ พวกเขาจึงได้ยิงสังหารมันก่อนที่จะฆ่าสิงโตตัวที่สองหลังจากมันถูกพบใกล้กับบ้านที่เกิดเหตุในวันต่อมา ถ้าคุณผู้ฟังเป็นคุณแม่ จะกล้าทำอย่างที่คุณแม่รายนี้ทำหรือไม่ อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ